ถ้าทำจริงปฏิบัติจริงย่อมได้จริง เสื้อผ้ามันสกปรกก็จริง ถ้าเราเอามาซักล่ะ ขยำขยี้ไป มันก็สะอาดนะ ตัวตนสกลกายเรานี่มันเป็นของสกปรก แต่ถ้ามีศีลสมาธิและปัญญาเข้ามาชำระมันล่ะ ขาวสะอาด รู้ตามความเป็นจริงด้วยปัญญาเพราะเรามีสติและสัมปชัญญะอยู่ เป็นเครื่องกั้นเป็นเครื่องห้ามอยู่แล้วจะได้รู้ว่าศีลธรรมเป็นยังไง นั่นแหละคือหนทางปฏิบัติ อัสสาสะปัสสาสะเข้าไปสิ จะเห็นของจริงข้างในนี่หมด ไม่ต้องไปถามใคร รู้เฉพาะตน ได้เฉพาะตน เห็นเฉพาะตน ญาติธรรมฟังแล้วเข้าใจไหม?